คนที่ไม่เคยโดนบูลลี่ ไม่มีหรอก แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง พระองค์ก็หนีไม่พ้น อาจารย์เองก็เป็นคนหนึ่ง ที่โดนคนดูถูก มากที่สุด ใครจะดูถูกเรา ก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่เราจะไม่เป็นอย่างที่เขาพูด วันหนึ่ง ถ้าเขามีคุณธรรมมากพอ เขาจะสำนึกได้ว่า สิ่งที่เขาพูดนั้น เป็นสิ่งที่ผิด และเมื่อไหร่ ที่เขามีหิริโอตตัปปะ คือความละอายมากพอ เขาจะไม่พูดดูถูกใครอีก เพราะการดูถูกคนอื่นนั้น คือการเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา ว่าเขาคนนั้นเป็นคน